โอ้ยหิวข้าวชิบหายเลยไม่มีอะไรจะกินแล้วเอ้ยหิวพี่ชายผมหิวอ่ะ โอ้ยกูก็หิวเหมือนกันเนี่ย พี่ นั่นอ่ะพี่ดูนั่นดิ พี่ดูตรงนั้นดิหันไปดูสิไหนวะ เฮ้ยเบ็ดตกปลาคิดเหมือนกันไหมน้อง พี่ไปดิ อุ้ยตกปลาเลยอย่างงี้ พี่วันนี้จะได้ปลาไหมพี่เอาไม่รู้อ่ะ12ชั่วโมงผ่านไป โอ้ยวันนี้มื้อค่ำอิ่มๆแน่นอนพี่ชายโอ้แน่นอนอยู่แล้วเอ้ยไป แซบอีหลีแน่เลยคือมันไม่รู้อะไรเลยเหรอท่านผู้ชมว่ามีอยู่ข้างหลัง2ตัวมาท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่น99วันโดยการตกปลาให้ครบทุกตัวท่านผู้ชมผมมีเวลาภายใน1ชั่วโมงท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะตกปลาให้ครบทุกตัวได้หรือเปล่านี่ภารกิจอันนี้ท่านผู้ชมคือการตกปลาครบทุกตัวเลยท่านผู้ชมและผมมีเวลา1ชั่วโมงท่านผู้ชมถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยผมจะให้ทุกคนด่าผมว่าเป็นเกย์ตัวพ่อราชาแห่งเกย์1เดือนถ้าผมทำไม่ได้นะแต่ถ้าผมทำได้คือท่านผู้ชมห้ามบอกว่าผมเป็นเกย์ผมมีเวลา1ชั่วโมงท่านผู้ชมไปเนื่องจากเราไม่มีคลาสเดี๋ยวจะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเพื่อความยากเพิ่มระดับความยากของเกมนี้ไปด้วยไปท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่นกันเลยดีกว่ามาคือเราเป็นงานแล้วไงท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้ใส่ใน กองฟางของเราท่านผู้ชมซึ่งเราต้องเน้นเวลาทำเวลาให้ดีท่านผู้ชมเราตอนนี้เวลาเริ่มจับแล้วนะผม ลมเลยอะไปให้ไวให้ไวท่านผู้ชมให้ไวมุ่งหน้าไปเอาเบ็ดเดี๋ยวจะทำเบ็ดให้เรา เวล2ก่อนไหมผมไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหนอะแต่ว่าเอาก่อนเลยท่านผู้ชมตกปลาตรงนี้ท่านผู้ชม เราจะตกปลาตรงที่มีแบบเหมือนเงาปลาท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะตกง่ายขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหม ได้ปลาท่านผู้ชม1ตัวอันนี้คือตัวแรกของเรา นี่ท่านผู้ชมภารกิจเราเสร็จแล้ว1ตัวท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ตัวเล็กท่านผู้ชมคือผมต้องมาตก9ตัวนะท่านผู้ชมนี่ไปเดี๋ยวรอช้าเลยลาลาลานั่งตกปลาอยู่ริมตาริมประชาตุ่มจุ่มประชาตุ่มจุ่มเบื่อใจจริงๆเบ็ดไม่กินเหยื่อโอ้ยกินแล้วไงกินแล้วไงกินแล้วไง เอาไฟจะดับท่านผู้ชมไฟจะดับอุ้ย จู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 โอเคท่านผู้ชมคิดว่าผมทำได้คอมเมนต์ว่าอย่างอื่นเนี่ยห้ามคอมเมนต์คำว่าเกย์ท่านผู้ชมถ้าเกย์คือท่านผู้ชมเป็นเกย์มา ตกปลาเลยเหมือนว่าคืนแรกมันจะยังไม่ทำอะไรเรานะท่านผู้ชมไอ้กวางน่ะ มาเดี๋ยวเราตกปลารัวๆท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเชี่ยกดพลาด อันนี้ตัวอะไรมาปลาแซลมอนมาท่านผู้ชมโอเคเราได้ปลาแซลมอนมาเรียบร้อยแล้วมาอย่าเพิ่งเอาไปย่างท่านผู้ชมเก็บไว้ก่อน อุ้ยเชี่ยตกใจโอ้มันดูมันยืนจ้องอะไรตรงนั้นนะผู้ชมมันอยากได้ปลาก็ขอได้นะแบ่งให้ได้นะอันนี้ฟาร์มเวลก่อนตอนนี้คือต้องฟาร์มเวลก่อนนะอัปเกรดบ้านก็สำคัญนะผู้ชมเราต้องอัปเกรดกองไฟนะเพื่อแบบขยายพื้นที่ในการตกปลาแต่ว่าวันที่1เราจะตกปลาไปก่อนนะผู้ชมเราจะฟาร์มเวลก่อนฟาร์มเวลเบ็ดก่อนเดี๋ยวเราจะรวบรวมปลาไว้ตรงนี้ผู้ชมนี่อันนี้คือปลาที่เรา รวบรวมนะ ถ้าได้ซ้ำเราก็กินเลยรออะไรผู้ชมมันคืออาหารชั้นโปรดของเราปลาทูน่าซากาโปอัปเกรดเบ็ดท่านผู้ชมอัปเกรดเบ็ดท่านผู้ชมเห็นเลเวลข้างล่างไหมมันเขียนว่าเลเวล1เห็นไหมมันจะมีหลอดสีเหลืองๆอยู่อันนั้นคือเลเวลของเราท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าเรายิ่งตกเยอะๆเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะอัพเลเวลของเราไปเรื่อยๆเอาเวล2ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราอัปเกรด เบ็ดกันท่านผู้ชมนี่เบ็ดเราจะเป็นสีทองอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นทองระยับหูดิก็คือเบ็ดเติมมันท่านผู้ชมไม่ใช่เบ็ดเติมมันคือเบ็ดที่อัปเกรดเรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราอัปเกรดเลย ไปตีบวกปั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 กเรียบร้อยมันคือ good rod มันคือเบ็ดที่ดีขึ้นมาท่านผู้ชมเราได้เบ็ดที่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะอุ้ยไฟจะดับพอดีท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเราต้องรีบเก็บแล้วไป ตอนนี้เราได้มา2อันแล้วท่านผู้ชมไหมถามว่าชิลไหมเหลืออีก50นาทีก็ชิลๆนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้2ตัวแล้วไปอัปเกรดเบ็ดก็เวล2ชิลๆท่านผู้ชมแบบไม่มีคาร์ดด้วย ตึงๆไหม กินปานท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไม้เติมไฟก่อนท่านผู้ชมเราต้องเปิดโซนหน้าหนาวด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าโซนหน้าหนาวเนี่ยมันจะทำให้ ตกปลามีปลาสายพันธุ์หนึ่งท่านผู้ชมไปจังหวะนี้ก็ฟาร์มมันครับฟึ่มหุ้ยอีกอันนึงไปเลยโอ้โหขาดไม้พอดีเลย อู้แล้วหินมันเกิดตรงนี้เลยเหรอท่านผู้ชมถือว่าแย่อยู่หรือเปล่านั่นโซนหนาวท่านผู้ชม โซนหนาวมันจะมีที่ที่หนึ่งที่เราเอาไว้ตกปลาได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเก็บเลยท่านผู้ชม ต้องไวท่านผู้ชมงานนี้ต้องไวนะ map จำเป็นท่านผู้ชมเอา map มาก่อน ปึ๊บโอเคได้ map มาละปักไปเลย ท่านผู้ชมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม ไม้ฟาร์มถ่านดีกว่าฟาร์มถ่านท่านผู้ชมเก็บถ่านให้ได้เยอะที่สุดไป อุ้ยนั่นน่ะเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงท่านผู้ชม 1 2โอเคไป เฮ้ยหมาป่าอัลฟา เฮ้ยจั๋วชอบเว้ยหัวจั๋วจะกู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 ตกปลาเลยตกปลาเลยคิวตกปลามาดิมึงหนีไปตกปลาไปหนีไปตกปลาไป หนีไปตกปลาไปหนีไปตกปลาไป <laughs> มาดิภารกิจสำคัญเว้ยภารกิจมันสำคัญเว้ยมันจำเป็นจริงๆว่ะน้องพี่ไม่ตั้งใจที่จะทำอย่างนี้น้องพี่ต้องจุกวันเวพี่ต้องจุกวันเวพี่ตอนคืนจะมาท่านผู้ชมกลางคืนเราจะมา ไม่ได้ไม่ได้ละไปไปไปต้องกลับก่อนผมว่าคืนที่3มันน่าจะออกล่าแล้วอุ้ยของดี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  เชื้อเพลิงไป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 เราได้ทรัพยากรมาเยอะอยู่นะ คืนนี้มันบุกบ้านเราเหรอ ไม่รู้ว่าใส่ก่อนนะผู้ชม ปึมโอเคอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โอ้ยโอเคท่านผู้ชม เราต้องพยายามอัปเกรดวงให้ได้มากที่สุดนะเราทำอะไรต่อดีท่านผู้ชม จังหวะนี้ก็ตกปลาไหมนู่นอ่ะตกปลาระยะไกล ผมว่าน่าจะตกได้อยู่นะถ้าเบี่ยงดีๆ ตกได้อยู่ท่านผู้ชมไป ฮึบ ฮึบโอเค ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าภารกิจของเราคือต้องตกปลาให้ครบ9ชนิด เอารัวๆเอารัวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย เรียบร้อยปลาตัวที่2มาท่านผู้ชมชื่อว่าซอส อะไรวะเนี่ย swordfish ท่านผู้ชมเหมือนเป็นปลาดาบปลาดาบคืออะไรปลาดาวหรือเปล่าปลาดึมดึมดึมตอนนี้เราได้มา3ชนิดแล้วท่านผู้ชมเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหชิลท่านผู้ชมโอ้โหเจอเหมืองเพชรด้วยอย่างนี้ชิลเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลงเหมืองเพชรรอโชว์เลยชนิดที่3ท่านผู้ชมตอนนี้เราได้มา3ชนิดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาได้ท่านผู้ชมแล้วก็เหลืออีก6ชนิดไป เดินหน้ามุ่งหน้าหาต่อ เดี๋ยวเราจะหาแหล่งตกปลาอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เก็บเชื้อเพลิงมาให้ได้เยอะที่สุดท่านผู้ชม อันนี้เหมือนจะเป็นบ่อที่2แม้ท่านผู้ชมเนี่ยบ่ออย่างนี้อุ้ยแล้วหมาป่าตาม2ตัวเลยเอาไงดีวะท่านผู้ชมมาผมใช้สูตรที่ร่ำเรียนมาในการตีหมาป่าแบบไม่โดน damage ไม่โดนก็บ้าแล้วท่านผู้ชมมันมี2ตัวเมื่อกี้มันมี2ตัว ไปจุกจุกเฮ้ยเชี่ยเชี่ยผมจะตายท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ตายไม่ได้ท่านผู้ชมตายนี่ผมเป็นเกย์นะให้ไวเลยท่านผู้ชมให้ไวเลยอย่างนี้กลับบ้านก่อนท่านผู้ชมเกือบไปแล้ว เด็กนี่เราปล่อยโสไว้นะท่านผู้ชมเราปล่อยจมดินเลยนะ เฮ้ยเบ็ดพร้อมอัปเกรดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปตกตรงนั้นก่อนผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองตกตรงนั้นก่อนนะนี่ท่านผู้ชมบ่ออย่างนี้ ลองดูนะผู้ชมเฮ้ยหมาป่าจะเห็นนะเราจะไม่ตีกันหมาป่าเราจะไม่ตีกันวันนี้งดตีกันนะผู้ชมงดปะทะถ้าให้ปลาได้นี่ผมน่าจะให้ปลาเลี้ยงมันไปละท่านผู้ชมงดการปะทะกันเกิดขึ้นโซนตกปลาเนี่ยบ่อมันไม่เหมือนกันนะผู้ชมมันเป็นเหมือนแบบ บ่อน้ำจืดที่ใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้เหมือนน่าจะไม่มีปลาตัวเล็กนะผู้ชมมันจะมีปลาเริ่มต้นเป็นปลาแซลมอนเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยไปดิ โอ้โห ท่านผู้ชมแม่งอันโคตรเล็กเอาใหม่โอ้โหแม่งมันมาแล้วไงท่านผู้ชมมันมาแล้วไงไม่ได้ละเปิดดูก่อนเดี๋ยวมีของ เอาไงดี เอา เก็บของก่อนเก็บไอ้นี่ก่อนท่านผู้ชมเก็บไปเนี่ยกันไปท่านผู้ชมไปไปไปรีบไปให้ไวกลับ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 เดี๋ยวกลับเข้าแคมป์ไฟท่านผู้ชมก็เดี๋ยวไปอัปเกรดเบ็ดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มไฟเลยเพื่อเปิด map พอเปิด map แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราไปไล่หาพื้นที่ตกปลาคือต้องจุกเอวต้องพิ้วเอวต้องหวาน let's go let's go ท่านผู้ชมให้ไวนะให้ไวนะเอาถ่านมันอยู่นี่เนี่ยวะไปอัปเกรดเบ็ดท่านผู้ชม อันนี้คือเบ็ดเวลตันแล้วนะท่านผู้ชมไป let's go เดี๋ยวเราจะ ตกปลานี้ก่อนท่านผู้ชม สุ่มสุ่มสุ่มโอเค ไปเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะผู้ชมตอนนี้ผมจะหาทรัพยากรนะครับผมสิ่งที่ผมจะหาก็จะเป็นพวกถ่านพวกอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมพวกปืนเอาไว้ป้องกันตัวในตอนกลางคืนนะมาผู้ชมเดี๋ยวเราลองตกปลาตรงนี้ดูผมว่าน่าจะตกง่ายขึ้นละเรามีเบ็ดเวล3แล้วไงท่านผู้ชมขอให้ชิวขอให้ชิวเดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาอีกแล้วโหไม่สนนะตกก่อนนะผู้ชมไม่ได้อะ ไกลปะเนี่ย โอเคไกลอยู่นะเนี่ย เอาวิทยุมาทำเพื่ออะไรอะตกไปก่อนตกไปก่อนตกไปก่อน ถ้ามีตัวอะไรมาค่อยวิ่งที่ผมที่จะหุ้ยเชี่ยหมาป่า ชิวชิวกัน ไป go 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 ท่านผู้ชม เชี่ยดูเลือด ตึงตึงตือดือดึงตึงตือดือดึงตึงไกลยังโอเคไกลแล้วหุ้ยหิวเชี่ย เกือบท่านผู้ชม อุ้ยเชี่ยเกือบไปแล้วเกือบตายเกือบเกตุงไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปโซนหน้าหนาวดีกว่ามุ่งหน้าตรงมาเลยท่านผู้ชมที่ตกปลามีหรือยังจ๊ะ ขอดูหน่อยได้ไหมใกล้ๆไป ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปโกนหมีเขาเลยเอ้ยเอ้านี่ไงเจอพอดีเอ้าแล้วโอ้โหแล้วเราผ่านมาได้ไงเนี่ยตาถั่วจัดท่านผู้ชมเข้าเลย ไป อันนี้คือที่ตกปลาอันที่2ท่านผู้ชมดูซิว่าเราจะได้อะไรผมว่าน่าจะได้ตัวที่ตกในโซนนี้นะในโซนนี้ท่านผู้ชมมันจะมี2ตัวไปผมว่าตัวนี้แหละมาแน่นอน เดี๋ยวปลาแล้วนะโอเคน่าจะเป็นปลาตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นปลาตัวใหม่ปะถูกปะวะผมก็ไม่รู้ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวตกไปเรื่อยๆก่อนละกันเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเอาไงดี เฮ้ยมาแล้วท่านผู้ชมตัวที่4ของเราถือว่าชิลถือว่ายังชิลอยู่ถือว่ายังชิลอยู่ไปผมว่าน่าจะมีอีกตัวนึงนะถ้าจำไม่ผิด ปึ๊บปึ๊บ มีปะวะท่านผู้ชมหรือมันไม่มีแล้ววะตอนกลางคืนกำลังจะมาด้วยผมขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งก่อนขอตัวเดียวเท่านั้น โอเครอรถยนต์ไปวิ่งท่านผู้ชมวิ่ง อุ้ยไฟฉายยังไม่มีเลยตอนนี้ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ลงตัดไม้ลงด่วนไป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 เปิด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 ได้ปะวะ ขาดอีกหน่อยนึงท่านผู้ชมตัดไม้ก่อนน่าจะได้ละ โอเคอัปเกรดแล้วอันนี้คือน่าจะเปิดหมดแล้วท่านผู้ชมไป หาบ่อด่วนๆเฮ้ยเอาหูยตาผมดังเยียวท่านผู้ชม กล่องที่ดีคือกล่องที่ อุ้ยโคตรแจ่ม มีชุดเกราะให้เราด้วยอย่างนี้เราก็ตกปลาชิวเลยดิผู้ชมตกตรงนี้เลยตรงนี้เหมือนว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะปลากระพงน้ำจืดหรือว่า Fisherman Fail Stick มันคืออะไรวะท่านผู้ชมอย่าหาสาระจากเกมนี้ หุ้ยนั่นท่านผู้ชมเราได้มาแล้วตอนนี้เราคือได้ไปแล้วท่านผู้ชมชิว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 เดี๋ยวผมจะหาปลานี่ก่อนท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรแมงกะพรุนแมงกะพรุนจากบ่อนี้สุดยอดมากแมงกะพรุนมาแล้วท่านผู้ชมตัวหนึ่งแมงกะพรุนบ้าอะไรอะมันที่มันแผล เหลือเวลาประมาณ20นาทีท่านผู้ชมให้ไวละ อุ้ยแมงกะพรุนมาได้ไหมโอ้สุดยอดแมงกะพรุนตัวที่2โอ้โหดีสุดๆโคตรดี อาจจะเป็นเกมตลอดชีวิตก็ได้บีทตอนนี้ เฮ้ย ผม มีกลิ่นว่ะ มีกลิ่นว่ะเอ้าเจอฉลามเฉยท่านผู้ชม ไม่ต้องไปบ่อตกนั้นก็ได้ฉลามอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฉลามมาแล้วเหลือปลา jellyfish กับอะไรวะท่านผู้ชมรองเท้าบูทแล้วก็ปลาไหลไฟฟื้อปลาไหลไฟฟื้อได้ไหมยัง ไม่รู้ตกไปก่อนท่านผู้ชม ปลาแซลมอนไปเราได้ปลาฉลามกับปลานี้มาตอนนี้เรามีปลาอยู่ประมาณ6ชนิดท่านผู้ชมโอเคจิวอยู่ขาดอีก3ชนิดก็แจ่มอยู่นะท่านผู้ชมไม่มีใครที่สามารถจะล้มแชมป์เราได้ครับเวลาตรงนี้โอเคปักเวลาก่อนท่านผู้ชมเราจะหาเวลาได้นะเขาบอกว่า BXCez ได้ครับเวลาเรียบร้อยมันแน่อยู่แล้วครับเข็มทิศด้วยไม่รู้ครับทำไมแต่ครับไปก่อนนะผู้ชมถึงแม้มันจะมีบอกอยู่แล้วก็เถอะไปคืนนี้ฝนตกท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าเราได้มากี่อันแล้วรองเท้าบูทแล้วก็ปลาอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนอะ ตกก่อนละกัน ไป เราอาจจะเจอตรงนี้แหละท่านผู้ชมปลาตัวเล็กนี่ปะไม่ใช่นี่หว่าเชี่ยตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ8นาทีท่านผู้ชมไม่ทันแล้วท่านผู้ชม ต้องด่วนเลยต้องด่วนโอ้โหแล้วโซนหน้าหนาวด้วยตรงนี้มาทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เหมือนว่าเราจะต้องล้อไปอีกทางนึงอะ ตัดเลยวิ่งตัดเลยท่านผู้ชมวิ่งตัดเลยเดี๋ยวเราไปตกไอ้นี่ก่อนไหมแม่น้ำผมว่าแม่น้ำเรายังไม่ได้แมงกะพรุนท่านผู้ชมแมงกะพรุนอะอยู่ตรงแม่น้ำผมว่าไปตรงเนี้ยมีแน่นอนปลา jellyfish jellyfish ก็คือแมงกะพรุนนะผู้ชม ไป แซลมอนการันตี โอ้สุดยอดเอาสร้อยมาให้ก่อน สร้อยนี่ของแรนะผู้ชมแต่ผมไม่เอา จะเอาแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุนหัวกระสุน เอ้ย โอ้สุดยอดไมโครเวฟอันนี้โยนไม่ค่อยไปท่านผู้ชมหนักหนักเกิน โยนไม่ค่อยไปเอ้า แล้วใครมันโดดตกมันเป็นบ้าอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรทำหรอท่านผู้ชมมันต้องไปโดดตกตรงหนามอ่ะ what the fuck งงว่ะ อ่ะแซลมอนฮึบ เชี่ยโอ้โหแล้วไม่คนมาตีแคมป์ไฟด้วยไงเราอาจจะต้องปล่อยแคมป์ไฟไปเลยคืนนี้ปล่อยแคมป์ไฟไปเลยท่านผู้ชมไม่สนนะแคมป์ไฟอยากจะโดนก็คนตีก็ตีไปเถอะโอ้ my god อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเสียวตูดโอ้โห วิญญาณสิงสถิตล่างตูดท่านผู้ชม มันมาแล้ว jellyfish jellyfish มาท่านผู้ชม jellyfish มาแล้วท่านผู้ชม โอ้ยคราวนี้เสียวตูดจริงเสียวตูดจริงเสียวตูดตองซอย ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนท่านผู้ชมเฮ้ยเหลือเวลา4 นาที4 นาทีทำไมเนี่ยจะทำไหม จะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ตึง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 จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเอาไปตกปลานี้เท่าไหร่กันท่านผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบาราบิม ปึ๊บปึ๊บบาราบิมโอ้ยเอาไงดีวะท่านผู้ชม เอามันเหวี่ยงเบ็ดติดข้างบนเฉยเลยท่านผู้ชม รองเท้าบูทรองเท้าบูท เฮ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอรองเท้าบูทรองเท้าบูทกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมโอ้สังกะสีสุดยอดว่ะเอาปะเราเหวี่ยงติดอ่ะดูดิ มันติดอีกโอ้ท่านผู้ชมเหลือเวลา1 นาทีอ๋อสุดยอด ฮึบ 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 ปลาเข็มไม่เอาปลาดาบไม่เอาเอารองเท้าบูทบูทบูทครีมนาราบูทบูทเชี่ย20 วิสุดท้ายเอาละครับท่านผู้ชมจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าอุยชิบหายแล้ว ผู้ชม10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2เฮ้ยตอนนี้หรือเปล่า1โอ้โห ไม่ได้โอ้ท่านผู้ชมครบ1 ชั่วโมงแล้วโอ้โห เชี่ยผมพยายามได้แค่นี้จริงๆว่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ปลามากี่ตัวเนี่ยตอนนี้เราได้ปลามา7 ตัวท่านผู้ชมครบ1 ชั่วโมงพอดีผมหาไม่เจอท่านผู้ชมโอ้ต้องโดนเรียกคำว่าเกย์ตลอด1 เดือนจบเลยอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าอีก2 ตัวเนี่ยมันหาได้จากตรงไหนนี่ท่านผู้ชมอีก2 ตัวก็คือปลานิโม่ครับแล้วก็มีรองเท้าบูทนะครับผมซึ่งปลานิโม่เนี่ยสามารถหาได้ในบ่อแรกที่เราเจอท่านผู้ชมแล้วก็บ่อที่2ที่เราตกได้ jellyfish เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมส่วนรองเท้าบูทเนี่ยเห็นว่าไปตกได้ตรงบ่อที่3ท่านผู้ชมก็คือบ่อเหมือนบ่อที่มันมีโครงกระดูกท่านผู้ชมอันที่3เลยที่มันต้องเปิด map 6 อันก่อนท่านผู้ชมซึ่งตกไม่ได้สักทีท่านผู้ชมโคตรนานนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม BXCez ด้วยครับแล้วก็อย่าเรียกผมว่าเป็นเกย์นะท่านผู้ชมแต่ถ้าเรียกก็เรียกไปเถอะท่านผู้ชม1 เดือนแล้วผมจะไม่โกรธมาก่อนหน้านั้นมาขอย่าง ย้ำหมี่ท่านผู้ชมแล้วเจอกัน EP หน้าชมบาย